ร้านฟินคลับตอนนี้นะครับ บรรยากาศคืนนี้นะครับจะไม่จัดตัวเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีทีมนักดนตรีเขา อ่า มาเตรียม ทีมงาน นักนักดนตรีของใบเตยอาสยามมาถึงแล้วนะครับ ใบเตยก็ผมเมื่อเช้าก็รับเราเอารถไปรับให้แล้ว เมื่อเช้าใบเตยอาสยามบอสบี้เอารถไปรับแล้ว รับถึง ถึงสนามบินนะครับรถตู้สองคันดูแล รถตู้นักดนตรีหนึ่งคันแล้วก็ นักดนตรีหนึ่งคันลากา ใบเตยหนึ่งคัน รถรับส่งเอารถตู้ค่ายเพียงไปรับมาละพี่น้อง เอารถตู้ค่ายเพียงไปรับนั่นแหละ จากไปด้วยน้ำตากลับมาอย่างราชสีห์พะนะอ๋อเหรอ เราก็ไม่อยากพูดคำว่าราชสีห์เนาะเราก็ไม่รู้เป็นเราเราเป็นราชสีห์หรือเป็นราชอะไร อืม ห้องกับปากกาบอกว่าราชสีห์หรือราชหยัง ความสำเร็จ นั่นแหละ ก็ใครที่ อยากรับชมออนไลน์คืนนี้นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวปะทะนะครับผมก็คือเอกกันเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตโตเกียวสิคืนรอบสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับแล้ว หกทุ่ม ครึ่งนะครับจะเป็นของพี่ใบเตยนะครับแสดงคืนนี้ สามทุ่มโตเกียว สี่ทุ่มโตเกียว ห้าทุ่มโตเกียว หกทุ่มกว่าเป็นพี่ใบเตยขึ้น พี่ใบเตยอาสยามขึ้นหกทุ่มกว่านะครับ ยาวถึงตีหนึ่งกว่าเล่นชั่วโมงกว่า เล่นชั่วโมงกว่าพี่น้อง อืม แล้วคืนนี้ใครอยากดูการแสดง สรุปยอดโรงเรียนหรือยังครับบอส เออ เดี๋ยวแม่คิงน่าจะโพสต์วันนี้ครับแม่คิงกำลังรวบรวม ยอดยอดบริจาคโรงเรียนออนไลน์เนาะออนไลน์ที่โอนเข้าบัญชีโรงเรียนโดยตรง นะครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดขายตั๋วเพราะว่า มีน้องๆโตเกียวเข้ามาแสดงด้วย แล้วยูริ ยูริเข้ามาร้องร้านฟินขับครั้งแรก ยูริเข้ามาร้องร้านฟินขับครั้งแรก บักลายูริอืมเป็นราชบุรีจ้าเออ ราชสีห์กับบักกาวาพี่น้องเพนจิวาตู่เพนจิวาเข้าวาตู่ บัตรออนไลน์จิ้มลิงก์เลยจิ้มกดตรงนี้เลยนะครับซื้อบัตรออนไลน์ตรงนี้ ซื้อบัตรจองตั๋วออนไลน์ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หน้างานโต๊ะน่าจะเหลืออยู่สี่ห้าโต๊ะอยู่ แต่คิดว่าคืนนี้น่าจะล้นร้านเหมือนเดิม คืนนี้น่าจะล้นร้านฟินคลับ ขนาดเต้าหยองยังลา ยังลาเวทีเรามาเต้นลาหรือหยุดงาน ขนาดเต้าหยองอ่ะ แล้วทีมงานอ่ะ ยังต้อง มาฟินคลับ คิดดู เต้าหยองยังต้องมาฟินคลับ ไม่ให้กำลังใจบอสแล้วเสร็จนี้บอสพรุ่งนี้บอสต้องไปบอสต้องบินไป มืออื่นบอสต้องบินบินพะนะต้องนั่งรถไปโอนที่ ขายที่ได้หมดแล้ว ส่วนเรื่องของอัน หลังใหญ่นั่นกำลังตกลงราคาอยู่เพราะขายราคาแบบ ขายราคาขายถิ่มทื่อๆนะ ขาย เอาแบบว่าไม่อยากแบบมันเก่าอยากให้คนที่เขาพอมาอยู่มาอยู่มันแบบมีความสุขซะ มาหลังไม่เนาะ ซื้อตัวเพจไหนคะเพจโตเกียวจ้า เพจโตเกียวปักหมุดให้แล้วนะจ๊ะ ซื้อเพจรับชมออนไลน์ดูโตเกียวมิวสิกนะครับ จิ้มเลยแล้วก็หกทุ่มพี่ไอพี่อาพี่ใบเตยขึ้นนะครับ เมื่อนี้เขาจะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าวันนี้บอบบี้จะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าด้วย มื่อนี้เขาจะบอกเต้ายองขึ้นไปเด้าสักเอใบเตยได้มาแรงลาไปเต้น เป็นแดนเซอร์ มื่อแรกสิบอกเต้ายองขึ้นไปเต้นเป็นแดนเซอร์ เลิศเลิศประธานนุ่มโหด ประธานหนุ่มโหดเลิศเลิศ จบจบ สับสับ บ้านยังขาย บ้านขายทิ้งโลดคาเฟ่คือนานย้าย อ๋อเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ ตอนนี้แจ้งไปแล้วแจ้งผู้อยู่อาศัยออกไปแล้วถ้าไม่ออกตามกำหนดก็ต้อง ดำเนินคดีบุกรุกแค่นั้นครับ ร้านฟินคลับยินต้อนรับนะครับคืนนี้บอสบิ๊กอยู่ร้านนะครับ หลังใหญ่ขายจากบาทจ้าทักหลังไมค์เลยจ้าเพราะตอนนี้มันมีสามเจ้า แปดไร่แปดไร่อาณาจักร อาณาจักรแปดไร่น่ะ ติดต่อมาสามเจ้าแล้ว ติดต่อมาสามเจ้าแล้วพร้อมแล้วเศรษฐีเมืองมุกดาหาร เศรษฐีเมืองมุกดาหารเศรษฐีเมืองอำนาจเจริญ อำนาจเจริญนี่โอนมามาจำแล้ว โอนมาจำแล้วแต่ส่วนของ ต่อเสียแต่ส่วนของบ้านหลังไงเราก็อาณาจักรแปดไร่น่ะ รอก่อน ไปหนุ่มทุกบ้านบนนี้ โกดังขายได้ยัง ขายได้แล้วจ้า
นี่ครับ ถ่ายรูปกับพี่นิดหน่อย รบกวนถ่ายรูปกับน้องหน่อย
อ๋อได้จ้ามาเลยครับมาเลยครับผม บอกแอดมินแก้ไขให้แล้วจ้า เอาลูกมา ขอบคุณนะครับ คืนนี้คอนเสิร์ตใบเตยอาสยาม อย่าขายกลุ่มปิดบ่อยจ้าหาเงินไม่ทัน ถ้ารอบไหนไม่ทันก็ข้ามก่อนก็ได้นะครับ ก็ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตมันก็มีค่าใช้จ่าย ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตมันก็ต้องหาต้นทุน มา support น้องๆในการ เอาตัวเกี่ยวมากกับเอาเขามาฟรีให้น้องเขาจ้างเขามาแหม เขาก็จ้างมาแสดงให้มูเจ้าเบิ้งมวนๆเขาก็ต้องเอาเงินหมองนี่ไปจ่ายเด็กหน่อยน้ำไปจ่ายนักแสดงน้ำ ข่อยก็บ่ได้บ้านเสียเงินเนาะข่อยก็ เอาเงินจากมูเจ้าซื้อบัตรข่อยไปจ่ายเด็กหน่อยนั่นล่ะ ค่าตั๋วค่า แห้งเขานั่นน่ะ ค่าตั๋วค่าแห้งเขา มาส่งเครื่องดื่มแล้ว เครื่องดื่มมาลงบุมบัมบุมบัมแล้วพี่น้องมัน เครื่องดื่มมาลงบุมบัมบุมบัมแล้วร้านฟินครับ เห็นบ่ เครื่องดื่มบึ้มบัมบึ้มบัมแล้วก็มาส่งน้ำส่งอะไร แต่ละมือแต่ละเวียนข่อยพี่น้องเจ้าเบิ่งดู แต่ละมือแต่ละเดแต่ละวันแต่ละวี่ ปาด แต่ละมือแต่ละเวียนแต่ละเด walk in ได้นะครับมีโต๊ะเสริมให้อยู่ walk in ได้นะครับ โต๊ะยังเหลืออยู่สี่ห้าโต๊ะอยู่ walk in เข้ามาได้พี่น้อง มาเฉพาะศิลปินที่ขึ้นในรูปโปสเตอร์นะครับ ศิลปินมาเฉพาะในรูปโปสเตอร์ที่ขึ้นไป